เดี๋ยวไปใส่กับเสื้อตัวอื่นก็ได้
อ่า
จริงๆมันไม่ใช่เสื้อของมันนะ
แต่น่ารัก
เอามา mix and match
น่ารักมาก
อ่ะแอคก่อนอ่ะ
ทำไมหน้ามัน
พี่ทิพย์อยากได้ตรงไหนก็เอา
ไม่ มันเห็นถังมันนู้น
เอามันเห็นถังก็ไม่เป็นไร
ไม่ได้ชัดสักลูก
มันคุ้มใช่ไหมวันอังคาร คุ้ม เขาคุ้มเหมือนคอนเทนต์ไหม
คุ้มมาก
คุ้มกว่า คุ้มกว่าคุ้มกว่าเพราะมันหลายเพลงกว่า
จริงอ่ะหลายเพลงเหรอ
คิดถึงดังๆเพลงแห่งหัวใจ
คนละเพลงแล้วก็เพลงรวมเป็นสองเพลง
สามเพลง
สองเพลงท้วน ไม่มีเศษนะคะท้วน
เซจอน
โอเค
ไม่น่าจะสองเพลงนะ เพราะว่าร้องไอ้เพลงที่สองร้องคนละนิดไม่ใช่หรอ เป็นครึ่ง
เราก็สาม
เดี๋ยวนะเพลงรวมนี่หมายถึงยังไงรวมหลายคน
รวมสามคนค่ะ
รวมสามคน
รวมสามคน
ใครบ้างใครบ้าง พี่ไบร์ทพี่เนท
พี่ไบร์ทพี่คชา
พี่กาชาร้องเพลง
เอ้ยพี่คชาพี่ไบร์ทแล้วก็น้องเนส
ร้องเพลงครึ่ง
ร้องเพลงครึ่ง
อ่า
1/2
เออ ประมาณนั้น
1/3ก็ได้ อะไรนะครู อุตส่าห์แต่งตัวให้มันน่ารักไม่ใช่ตลกแล้ว
น่ารักน่ารัก
ยังตลกเล็กอยู่
เนทต้องแต่งตัวแบบนี้มันจะน่ารักมาก
ให้มีสีสัน
เออ
ขับรถไปเองค่ะ
ผมสวยด้วย
แล้วผมเขาเป๊ะตั้งแต่เช้าไงก็เลย นะดีเนาะเขาทำดี
แค่ขยับก็อยู่ทรง
อันนี้คือทำเองหรือเขาทำให้
เขาทำให้ค่ะ
ที่ไหน
โอ้ยตั้งแต่
ที่ไหน
ที่ไหนไปทำบ่อย
ต้องจ้างเขานะ อ๋อเขาเรียกว่ากับพี่ทำน้ำพริกเออคนน้ำพริกคนน้ำพริก
ๆเออใช่ใช่เพราะกองนี้ทำอย่างนี้เลย
ใช่เดี๋ยวค่อย
ไปเรียนรู้
ให้เขา
ไปเรียนรู้กับเขาบ้างจะได้ทรงแบบ
เขาไม่สอนหรอกเขาไม่ได้ตังค์นะ
แม่ว่างๆแม่ไปเรียนทำผมเขา
โอ้ยแม่มัดผมตัวเอง
แรง
เราเล่นเราเล่น ปะ
บ๊ายบาย
สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ
ขับรถดีๆวันจันทร์ไปกี่โมงเหรอ
พี่เบียร์สวัสดีค่ะ
วันจันทร์ไปกี่พี่เนทพี่ถ่ายละครกี่โมงวันจันทร์
พี่เบียร์ฟินนะ
ไปที่ไหนยังไง
เดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่ง
ทวิตนะ ที่ไหนโลไหน
เขาบอกว่าไม่โลนั้นก็โลนี้
โอเค ตามนั้น
แต่วันอังคารไปกันเยอะๆนะคะ
ทุ่มหนึ่งถึง 2 ทุ่มเหรอ วันอังคารอะงาน
เหรอ
เขาเขียนใน
เขาเขียนไว้ในตารางว่า
ทุ่มถึง2 ทุ่ม
แรง
งานทั้งวันแหละมันก็จะมีนักแสดงของค่ายลานักร้องค่ายอื่นมาร้อง
ไม่แต่เราอะ
แสดงว่าใช่ เดี๋ยวบอกอีกทีนึงแล้วกัน
แม่พี่เบียร์ร้องไห้แล้วแม่บุ๋มแซว
จะไปตามเนสหรือจะ